สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ ยินดีต้อนรับสู่เกม Tactics Ogre Reborn ใน CODA part ที่ 5 นะ ก่อนที่ผมจะเข้าสู่ CODA ในช่วงที่ 2 ผมจะขอทำการเข้าไปสู่ dungeon สวรรค์ก่อน จำชื่อไม่ได้ชื่อเต็มชื่ออะไร แต่ว่าต้องอ่านวารี report ที่มันชื่อว่า ซานบรอนซารูนดิสคัฟเวอร์นี่ไง พอไปตรงนี้ปั๊บเราก็จะสามารถเข้าไปในเรื่องของ เปลี่ยนคน ไม่ใช่เปลี่ยนคน เปลี่ยนผีให้กลายเป็น Divine Knight ปะเดินทางกัน ไกลซะด้วย ในเรื่องของซานบรอนซ่าเนี่ย มันจะอยู่ที่ ด่านที่ 3 นะ อะ มีคุโนอิจิในปาร์ตี้หรือนินจา ห้ามร่วงแล้วก็ห้ามย้อน โอเค คุโนอิจิเหรอ พี่สาว แล้วก็คุณเดเนบ มีมังกรเปล่าในทีมเนี่ย ไว้อะประมาณนี้แหละ สเกลไปได้ด้วย ปะ
ダブラン様、下に義王軍が。
ท่านราบันกองทัพหลวงจอมปลอมนั่นมันมาถึงด้านล่างแล้วครับ
大いなる父フィラーハの奇跡を求め、この地に来たのは我々だけではないようだな。
ดูเหมือนว่ามิใช่มีแค่พวกเราที่มาที่นี่ เพื่อที่จะแสวงหาปาฏิหาริย์ของพระบิดาผู้ยิ่งใหญ่ฟีลาฮา
もはや猶予はない。
ไม่มีเวลาอีกต่อไปแล้ว
この私を信じるのだ。よいな。フィラーハの御力がお前たちに奇跡を起こすのだ。
เชื่อมั่นในตัวข้าผู้นี้เถิดนะ พลังแห่งฟิลาฮานั้นจะสร้างปาฏิหาริย์ให้กับพวกเจ้า
分かっております、ダブラン様。
เข้าใจแล้วครับ ท่านราบัน
おお、これぞまさしく転生の奇跡。その新たな命、変わらずバーナムの虎のために。
โอ้ นี่แหละปาฏิหาริย์แห่งการเกิดใหม่ ชีวิตใหม่ของเจ้านั้นจงอุทิศให้กับพยัคฆ์แห่งเบิร์นแฮมเสียเถิด
あれは天界の騎士。
นั่นมัน อัศวินแห่งสวรรค์งั้นเหรอ
さあ、憎き魏王軍を一掃するぞ。進め、我が精鋭たちよ。
เอาละเรามากำจัดทัพหลวงจอมปลอมที่น่ารังเกียจนั่นซะ ลุกหน้าไปเสียเถิดกองกำลังชั้นยอดของข้า กำจัดเวเพาดราบัน เริ่มทำการต่อสู้ได้ โอ้โห กินยาแดงเริ่มต้นเลยเหรอ โอลิเวีย โอลิเวียบินได้หรือเปล่า น่าจะบินได้แหละไป ลืมเอายูเรียมานี่เขาว่าอยู่แปลกๆอ้าวกิซิด้าไม่มีรองเท้าเหรอ ไม่มีรองเท้าบินได้เลยเนี่ย คุณเดเนฟ ไวส์ ไววาร์ปได้โอเค แคชชัว แคชัวเอาดาบดีเปล่าไม่เอา แคชัวไม่ได้สายดาบนี่นะ เพิ่มมานะตัวเอง คุณลาเบเนส เร่งเวลา ลาเบเนสไม่มีรองเท้าเนี่ย คาโนบุสไม่มีรองเท้าแต่ก็บินได้ เดนิมแห่งโกเรียสเก็บดาบถึงด้วยแฮะนึกว่าจะเก็บไม่ถึงซะแล้ว โอเคระหว่างนั้นก็ โอ้โห ไม่ได้พกของมาด้วย คุณเมอร์ดินวอร์ฮอน มาแล้วครับ ติด2อย่างเลยฮะ auto skill เนี่ย กิลดัสติดหรือเปล่า พอดีติดหลวงพ่อ มา หลวงพ่อไม่มีรองเท้าเหรอ มีเอ๊ะอ๋อมีดิ แต่ติดคนแค่นั้นเอง ฮือ ฮือ 25% เลยเหรอ ฮือหู เหลือ 40% แล้วผมว่าตายอ่ะ มีโล่ด้วย โถมี2ดาบข้างล่าง อยากได้เลยนะเนี่ย เอาละ คลาเมเนตขึ้นไปข้างบนไม่ใช่ลาเมเนตดิเดเนบมีสถานะแต่ว่าเอาเป็น Thunderbird ก่อนแล้วกันนะ มา หายไปเยอะเลยนะ เชอรี่ ไปเอาคีย์ดีกว่าเนาะ เอา auto skill แล้วเอาคีย์ข้างล่าง โรลาเมส ไม่เอาดีกว่าคุณลาเมเนตไม่มีรองเท้าใช่ไหม ผมว่า ขึ้นไปดีกว่าเอาคนที่มีรองเท้าไปเก็บ ส่วนเธอคนนี้ไม่มีมานาแล้วก็ไม่มี skill ที่จะฆ่าเขาด้วย มีแค่ skill ที่แบบกำจัดผี แล้วก็ดูดเลือดแค่นั้นเอง งั้นก็ อยู่ตัวเองไป ไม่งั้นตายแน่ ยูดัส เก็บดาบข้างบน ไม่ดีกว่าดิเดนิมต้องเก็บดิ ไว้จะได้ไหมเนี่ยผมว่ามันต้องมีใครไปแอบเก็บแน่เลย เอ้ยไม่ดีกว่ามันจะเร่งเวลาให้เดนิมได้ ไม่มีปัญหา โอ้โหโดน knockback เบดินวอร์ฮอน เบดินลงไปเก็บดาบดีกว่า เดนิมแห่งโกริแอสเก็บดาบเก็บคีได้ อ่ะเก็บคีก่อนแล้วกัน เรามีดาบอยู่ในตัวแล้ว1อัน แต่ตีใครไม่ได้ครับอ่ะ ให้เก็บดาบดีกว่าให้พี่สาวเก็บคีแล้วก็เก็บคาถา มันจะดีกว่า แบ่งๆกันไป ไว้ พี่สาว โอเค พี่สาวไปเก็บคีได้เก็บคีก่อนเลยครับ ยังไงพี่สาวก็เวียนแรง แล้วก็ฆ่าโดยการใส่ให้ไอเนี่ย1 2 3 4ไม่ตายเฉยเลย ไม่เป็นไร วันนี้ไม่มีใครเจ็บ ยิงแล้วโอ้นึกว่าจะยิง อะไรนะ กิซิด้าอีกแล้วลืมชื่อ เอาล่ะคุณเดเนบกระดูดเลือดเลยนะบอกให้ มา เปี้ยงเต็ม เพื่อ เฮ้ยไมตี้อิมแพคเหรอ เพื่อ โอเคไม่เป็นไรได้ของ เราถึกอยู่แล้วไม่น่าเจ็บเท่าไหร่ อ้อมหลังเลยครับ สับหลัง โอเคไม่ติดโล่ถือว่าดี ได้กำไร ยิ่งตัวบางๆให้พวกนี้เนี่ย ตอนนี้โอลิเวียเป็นตัวเวทแล้วเนาะ อันดีน อัดหน้าตัวนี้ก็ไม่ได้ถึงอีก ตัวนี้โดนแรงไป เมื่อกี้ยิงใคร เอาละคุณยาย ชิบหายแล้วจัสมิน 400เลยเหรอ แรงเหมือนกันนะเนี่ย ถึงไหมนะ ไม่ถึงงั้นก็เอาเร่งความเร็ว เชลลี่ เดินช้ามากเลยเชลลี่เพราะว่าใส่ของเยอะเกินไป แต่ skill น่าจะถึง 1 2 3 4 คีย์ไม่ออกสักลูกเยี่ยม หลวงพ่อ พ่อฮิวใครดี หลวงพ่อก็ต้องฮิวให้โอลิเวียก่อน โอลิเวียไม่ถึก ยูดัสถึก ได้เล่นไมโกเรียสรู้สึกว่าเฮ้ย มีคีย์ด้วย แต่ปัญหาคือไม่ได้เดินไปตีใครเลยอะ แย่แล้วมันได้คาถาเวท ไม่เป็นไร เมอร์ดิน มีดาบ3ดาบให้เก็บ เยอะเกินไป <laughs> เรียกว่าแบบกลัวจะเดินไปถึงศัตรูนะมันจบไปเลยเนี่ย โอเคเร่งความเร็ว ฮิวตัวเองดีกว่า แล้วก็ไปเก็บคี เอาคีมาตีภายหลังเก็บคาถาเวท อยากจะรู้ว่า ไอ้เนี่ยมัน drop อะไร Meteor Strike มา โอ้ drop การ์ดดวงไม่ดี เตเน็บ ดูดเลือด ดูดแรงแฮะ ดูดใครดีคุ้มๆ ไอ้นี่ละกัน ถ้าตรงข้ามมันจะแรงขึ้นนิดนึง ไวส์ ผมเปลี่ยนเป็นสายนี่แล้วนี่นา งั้นก็ สายวางระเบิดแล้วกัน รับมือ เฮ้ย โรบิเนส น่าจะเป็นจ้วงได้ เก็บคาถาเวท ให้โอลิเวียเก็บดีกว่า ถึงเราจะแทงได้คนเดียวก็ตามทีเถอะ อย่าลืมยิงเดเนบนะ ขอร้องละ ลักษณะแบบนี้ใช่เลย คือโอเคไม่ตายได้เวทด้วย เยี่ยมไปเลย เอาไปดูดเลือดน่าจะเต็ม งั้นก็ซัมมอนอีกรอบนึง โอเค ตาย และของที่ได้ก็คือ <laughs> ฮ่า เกาะมังกร เอาไว้ตีมังกรแม่นขึ้น ยูดัส ยูดัสได้โล่ งั้นก็ ไงก็ต้องฮิวเดเนบอะ ไม่น่ายิงตายบ้างเนี่ย โอ้ ตายเฉยเลย เลยไม่ได้ของเลย โถ่เอ้ย อ้าว อยู่ๆก็มาสลายการ์ดตัวเอง คืออะไรอ่ะ ทำอะไรของคุณยายกันน่ะ มีการ์ดดิบดี ดันไปแบบปลดทิ้งเฉยเลย มานี่ ลาก่อนคุณยาย 1 2 3 4 โอ้โห พี่สาว เก็บการ์ด แล้วก็ลงเมทิโอสไตล์ มา
神の御力をもってしてもかなわぬというのか。恐るべきゴリアテの虐殺をめ。
แม้พลังของพระเจ้าก็ไม่สามารถเอาชนะเจ้าได้อย่างนั้นหรือ ช่างน่าสะพรึงกลัวยิ่งนัก ราชันสังหารหมู่แห่งโกริแอต
口惜しいが、私には使命がある。ここは引くしかあるまいぞ。
ช่างน่าเสียดาย แต่ข้านั้นมีภารกิจที่ต้องทำ คงจะต้องถอยไปก่อน หนีไปได้แฮะ ทำเสียงของคุณยายเนี่ยเจ็บคอดีเหลือเกินเนี่ย ผ่านอันที่3ไม่ย้อน ไม่มีคุณอยู่ในปาร์ตี้ลืมใส่มา ผ่านอันเดียว <laughs> เจริญจริงๆเลย เอาเถอะยังไงกันเราก็ไม่ต้องการ EXP อยู่แล้วล่ะ 500 ไม่รู้เพิ่มใครอ่ะ มันเต็มหมดแล้ว เอาละ มันมีทางแยกอยู่2ทาง แต่ว่ามันน่าจะยังไม่ถึงด่านที่มีหัวหน้าอยู่ น่าจะเป็นด่าน10เอาเป็นว่ายังไงก็ขอขอบคุณที่รับชมจนจบนะครับนะ ไว้เจอกันใหม่ใน part ต่อไป ไปละ บ๊ายบาย
月にあなたを思う忘れぬぬくもりとわの時を二人で。